เดี๋ยวดูก่อน จะถอดสลักตัวนี้ออก
ไม่ใช่หายบ่กุญแจหนูยิ่งหายบ่อยอยู่
ลองดูก่อน ถอดสลักออกแล้วก็เปิดปกติพอดีลืมกุญแจไว้ ตรงนี้นะครับแล้วก็ปิดเบาะ ใส่สลักเข้าไปคืนนะครับเนี่ย ประกอบ โอเคประกอบปิด ประกอบตัวนี้เข้าไปให้เนียบสนิทเหมือนเดิม ใส่กันลายลงไป ด้านนะครับ น็อตซ้ายขวา ก็ด้านล่าง หนึ่งตัว ด้านขวา นอก ด้านซ้าย โอเค ขันให้ตรึง แค่นั้นเดี๋ยวถอดไม่ได้ จะไปไหนต่อ สามตัวตัวสุดท้าย โอเค ที่ถอดเบาะแบบไม่มี เสียหายใดๆ เรียบร้อยครับ
โอ้ความพัง
20 บาท ครับ ร้อย